มึงคิดแล้วว่า คิดแล้วว่าถ้ากูเล่นพี่โดแล้วกูจะไประวังตูด
อย่างแรกคือคุณภาพนั่นหนึ่ง กูระแวงหลังแล้วตอนนั้นนะโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย กู จบตาที่ก็ต้องระแวงไอ้เหี้ย อะไรแดงๆผ่านหน้ากูบอกมา
ก็เนื้อสีแดงหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ย
หรือว่าเอา
เออ
ไม่รอด
ถ้าถามว่ากูสอนได้ไหม สภาพอย่างกูกูสอนได้เหรอวะ
คนอย่างกูสอนไม่ได้หรอก
กูโง่เกิน
มึงถ้าถ้ามึงอยากถ้ามึงอยากรู้ว่าเล่นยังไงอ่ะมึงไปดูมึงไปดู TikTok ไป
เออ TikTok ถ้าใครอยากให้กูสอนจริงๆก็ คอมเมนต์คอมเมนต์ว่าไอ้กูไทม์สองครั้งเป็น fanboy
มาเดโม ไม่ต้อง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  นั่นแหละไอเด็กเหี้ย ต่อยแม่ง
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยพ่อมันเดี้ยงไปแล้วเหรอวะ
เออมันฆ่าพ่อมันตอนแรกเลย
อือหือ ไอ้เด็ก
แม่งกำลังไฟแม่ง แม่งกำลังปั่นไฟด้วยกันเลยไม่อยู่ดีกูคิดมาแม่งเลยพ่อมันก่อนเลย
ไอ้ลูกเนรคุณ
อ้าวโดนเล่นละแต่ไม่เป็นไรเก็บบล็อกไว้ เก็บไว้
ชิด
เก็บไว้รอบหน้า
โอเค
มึงพุ่งดิมึงพุ่งมาเร็วๆเร็วๆมึงพุ่งมา ไอ้ควายเอ้ย
ควาย ไอ้เหี้ยมึงมีลูกได้ไงก่อนไอ้เรียนเจ็ดเอ้ยมึงสอนลูกเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าตายบอกกูด้วยนะ
ไม่ตายง่ายหรอก
ไม่บอสซิโคล่าอยู่ข้างกูพอดีเลย
โอเคเลิกลูกน้องแล้ว
กดคิวสองอย่างเร็วเลย
โอเคไปหาเองก็ <laughs> ลูกน้อง
โอ้ยเนาะ
แม่งลูกน้องเมื่อกี้เปลี่ยนทิศเว้ยมันเปลี่ยนทิศเสร็จใช่ไหมแล้วแล้วแล้วมันเล็กไปหามึงเลยเว้ย
อะไรกูยังเขียงอยู่ไอ้น้อง
แต่ระวังพุ่งนะ
พุ่งไปแล้วอ่ะมันใส่กูเมื่อกี้นี้
รู้สึกมันมี อ๋อพุ่งแล้วงั้นก็ ตายยากตายยาก
อะไรแดงๆวะ กูจะร้อยตูดเด็กอยู่ไอ้เหี้ยกูจะร้อยตูดเด็กอยู่
ตายยาก